เห็นไอ้แดงกูบังวะเนี่ย ไก่ชนตัวเป็นแสน เพิ่งได้รับรางวัลมาก
ช่วงเวลานับจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับ
กิน-กัน-กวน
กูเจอกูจะฟันหัวให้แบะเลย ไอ้ชี้หาย
ตาเอ๋
โอ้ย
ทำเมนูอะไรคะ
ต้มไก่ใส่ใบมะขามจ้ะ โค้ไก่
ว้า กินด้วยได้บ่
เดี๋ยวให้มันเสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวได้ชิมแน่นอนฝีมือ
โอ้ยไก่ใหญ่ใหญ่ สวัสดีค่ะสวัสดีเพคะ
สวัสดีจ้า เจริญทองน้อง
<laughs> วันนี้วันอะไรเอ่ยวันนี้วันอะไรเอ่ยตะลึงตึงแฉง
วันนี้ วันศุกร์ดิบ
วันศุกร์เด็บ ศุกร์อะไรอ่ะวันนี้วันเสาร์อ่ะ
วันอาทิตย์
อ๋อ
โอ้ย
วันนี้ทำเมนูอะไรนี่เราวันพี่ไปหลาดมาซื้อของให้น้องเยอะแยะเลย
วันนี้ เราจะทำ
เตรียมอะไรให้น้องจ๋า
ไก่บ้านครับผม
ไก่บ้าน
ไก่โอ้โหเสียงนี่นะ
บ้านไก่
เสียงแปดหลอดจริง เนี่ยไก่บ้าน
เมนูเดี๋ยวนะ
ไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนครับผม
โอ้ร้อยลาวแล้วไหนลูกค้ามาใส่แต่ใบข้ามลูกค้าไม่ใส่อะไม่เตรียมไว้น้องลาว
ลูกค้า เนี่ยลูกขามอยู่นี่ไง
อ๋อลูกข้ามข้ามเปียกข้ามอ่อนเด้อ มีอะไรมั่งนี่
นี่ใบมะขามอ่อนนี่หัวใจหลักเลยเนี่ยใบมะขามอ่อน
ข้ามอ่อนเหมือนน้อง
จ้า
อันนี้ว่าใคร
อันนี้ตะไคร้
ไอ้นี่นอกค่ะ
ข่าครับ
มองมิงมองมิงมาตลอดเลยมองมิงมองมิง
กูชอบคำนี้ <laughs> อันนี้เนี่ย
กับชาติมาเกิด
ผมกลับชาติมาเกิดบ้านมันนะ
ชาติไหนของพี่ไม่รู้พี่มาทุกชาติเลยไอ้นี้หัวหอม
หัวหอมอะไรอันนี้
หัวหอมไหมหัวหอมไหมน้องดมติหอมจังเลย
ระวังระวังระวังจมูกเน่านะ
<laughs> ไอ้นี้ลูกขามเปียก
ครับผมแล้วอันนี้เกลือ เกลือเป็นหนอน
อันนี้น้องคูดมาจากผิว ไอ้นี่
อันนี้พริกแดงครับ
หลีปลีหลีปลี หลีปลี ไอ้นี่
ใบมะกรูด
มะกรูดมะกรูดก็มาคัดผิวช่วงนี้ผิวเมียง
ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณน้องนะครับ
น้องตั้มน้องตั้มน้องตั้ม
นี่ต้องทำมาดแบบ
หิวหิวหิวเหลาหิวเหลารอบที่แล้วก็หิวรอบนี้ก็หิว
แล้วก่อนเราบอกก่อนรายการเราคือรายการกันยา กินกันกวน
<laughs>
โอ้โห เนี่ย ไอ้ต้นนี้มันไม่ใช่ต้นมะขามธรรมดาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ต้นทำขามธรรมดาแล้วมีพิเศษตรงไหนคะพี่
นี่อย่าทำหน้าตกใจ <laughs> นี่ความพิเศษของมันก็นี่มันเป็นพันๆปีใช่ไหมนี่มันมีอายุเก่าแก่เป็นพันๆปีครับ
ต้นมะขามนี่นะเป็นพันพันปี
ดูเห็นไหมดูขี้ตะไคร่นี่มาดู นี่เป็นไง นี่คราบพันปีครับของต้นมะขามต้นนี้
พี่ไม่ใช่มีแค่ขี้คราบมีขี้ด้วยอ่ะ
นี่เราจะไปดูทำไมมันออก
น้องคะนั่นไงนั่นไงเยอะเลย
นี่ เอาเก็บแล้วนี่ยืด
จับได้จริงนะตน
นี่ไง นี่ไง
อุ้ย มันสวยจนไม่กล้ากินอ่ะ
นี่ไง นี่ไง
<laughs> พี่เอาลูกขามด้วยลูกขามลูกขาม
อ่ะฮะ ลูกขาม
ลูกขาม
อ๋อเขาเรียกลูกขามเหรอ
ลูกขามลูกขาม
อ๋อ อันนี้ลูกขาม
ลูกขาม
อันไหนลูกมึง
ไม่มีสิลูกกูตาย <laughs> ลูกกูตาย
อ๋ อ โอ้นี่มันยอดอ่อนเยอะนะเนี่ยนะ
เปรี้ยวได้แรง
นี่ยอดอ่อนๆเยอะเนี่ย
ใส่เอาถุงมาตายแล้วคนจับนั้นเอาถุงไปใส่ล่ะเอาถุงไม่น้องเด้
อ๋อลื ม
นี่มันมีแค่ตรงนี้หรือ
มันมีนี่ไงเนี่ยมันเยอะ
มันเยอะแต่เอาไม่ถึงอ่ะ
นี่ไง เอาลูกขามเอาลูกขามอันนี้ลูกขาม
โอ้
ใส่อะไรก่อนเนี่ย
ย ใส่อะไรก่อนพี่คิดว่าน้องใส่อะไรก่อนคะพี่เลือกมาสิพี่เลือกมาให้น้อง
ใช่ ใส่ใจ
<laughs> เล่นอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวน้องเริ่มใส่ตะไคร้ก่อนนะคะ
โอเค
ใส่ว่าไกลใส่ว่าไกล จำได้เลยนี่ได้ภาษาตายไล่คำเดี๋ยวนี้พี่โตเงิน
หัวไข่หัวกู
ว่ากู <laughs> นอกคะนอกคะ
อ๋อแล้วก็ขานะ
บอกว่ายางผูกผมน้องกันเอามาให้มั่งทีหลังกัน ผมมันยาว
ก็มาหาเชือกผูกคอดีกว่า
หาเชือกพี่อย่าทำร้ายน้องให้เป็นแม่นางอย่างนั้น มาข้ามเปียกมาข้ามเปียกใส่ลงไป
อ๋อมะขาม อืม
วักวักวักมาให้แล้วนะ เดี๋ยวไอ้นี่
หัวหอม
ดูนะคะผงมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
มุงมิงอ๋อ
มุ้งมิ้งเดี๋ยวน้องใส่มุ้งมิ้ง
ใส่หมดเลย
หมดเลยค่ะแล้วไม่เยอะอันนี้ต่อไปเกลือนะคะเดี๋ยวใส่เกลือลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติความเค็มของเขานิดนึง
ซอสอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ไม่ใช่ซอสหรอกค่ะเกลือค่ะซอส not sauce เกลือเกลือ
สาว เออ
ซอส
แล้วใบมะกรูดใส่ตรงไหน
อ๋อใส่สุดท้ายค่ะ
อ๋อไอ้พวกนี้ใส่สุดท้ายหมดเลยเหรอเนี่ย
อย่างจากเนี้ย ใช่ใช่อันนี้เราใส่ช่วงท้ายสุดค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราตั้งไฟให้มันเดือดนิดนึง อันนี้มันเดือดแล้วค่ะเดือดครึ่งทางละให้พอเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ไก่เพื่อที่จะเขาจะได้ไม่คาวนะคะ
อ๋อใส่ไก่ก่อนแล้วเขาใส่ไอ้สามอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป็นแล้วนะป่านี่แต่อยู่เป็นแล้ว
เป็นนานแล้ว
รับไปบ้าน
เป็น
ทำให้
จะหายหมดแล้ว
เวลาจำเป็นทำให้น้องกินบ้างนะ
เออ
ค่ะน้ำมันเดือดแล้วค่ะพี่โต้งเดี๋ยวต่อไปเนี่ยน้องใส่ไก่เมื่อกี้ก็ หลังกล้องแอบใส่ใบมะขามไปหน่อยนึง
อันนี้ไก่ตวงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ไก่บ้าน
ไก่บ้าน
บ้านไก่
บ้านนี้แหละ
อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวกันว่าหยอดในนั้นแล้ว
เออ
หยอดอะไรแล้วอะวันนั้นนั่นหยอดมาก่อกัน
<laughs>
น้องเดี๋ยวนี้ดูสิทองแดงหล่นเต็มแล้วนี่ถ้าขายได้หลายโลแล้ว
พอดีเลยนะ
ไปช่วงนี้เศรษฐกิจดีๆอยู่
นี่เราไม่ เอาน้ำใส่เลยไม่ได้กลมกลมกล่อมเหรอ
ไม่ค่ะ เขาไม่ใส่กันค่ะน้ำนี้เขาเอาไว้ซดต่างหาก
อืมเราทาหน้าก็ได้ทาหน้า
<laughs>
แล้วใบมะกรูดใส่ได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวใส่ค่ะเดี๋ยวใส่เดี๋ยวน้องคนนี้ข้าวนิดนึงแล้วก็ รอมันไก่เดือดแป๊บแล้วก็เดี๋ยวเราต่อด้วยพริกกับใบมะกรูดค่ะอันนี้เรา
นี่ดูแค่นี้ก็น่ากินแล้วเนี่ย
โอ้ร้อยละค่ะร้อยละค่ะนี่ต้มแบบว่า นี่ดีนะถ้าเดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวเราทำซุปเปอร์ตีนกันเนาะซุปเปอร์ตีนซุปเปอร์ตีน
ทั่วตีน ตีนมันหันไปทางอื่นเลยตีนหันไปทางอื่น
<laughs> เดี๋ยวปิดฝาหม้อก่อนนะคะ
ครับ
สักครู่หนึ่ง
อ๋อ
เพื่อที่จะเราเร่งให้ความเดือดค่ะมันจะได้แบบ speed ไวหน่อย
ใช่ไหม
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งไปไหน
พี่ไม่บายตัวอยู่พี่ต้องออกกำลังกายเยอะๆ
อ่ะ อ่ะกัน
จ้าขอบคุณค่ะพี่โต้ง
อ่า อืม
วันนี้น้องไม่ค่อยเฉบยวันนี้เราไม่เฉบยกันทั้งคู่เลย
อ่ะเราก็กินไก่กินไก่เพื่อสุขภาพ
หายไข้ หายไข้
อืม
ไก่เนื้อบ้มๆเลยอ่ะพี่โต้งไก่นี้พี่โต้งได้แต่ใดมาคะไปซื้อที่ตลาดไหนมา เนื้อมันชิ้นสวยมากเลยอ่ะดูสิ เนื้อแบบเนื้ออย่างหนา
ดูแล้วเงียบไม่อย่าบอกใครนะ ไก่ที่ไปขโมยเข้ามา
ไก่ขโมย
ไก่ลุงพูดฝรั่ง เบาๆ
<laughs>
ของลุงเขาลุงเดี๋ยวลุงเขาว่ามา
พี่เดี๋ยวคราวหน้าพี่พาน้องไปขโมยด้วยนะ
อยากติดคุกเหรอ
ไม่เป็นไรเราขโมยเขาไม่รู้หรอกเพราะว่ายิ่งไก่ฟรีไก่ไม่ต้องเสียตังค์มันยิ่งอร่อย
บ้า ครั้งเดียวเสร็จแล้วพอแล้ว มาแล้ว
เอาลุงทานข้าวด้วยกันค่ะกินข้าว
ลุงครับทานข้าวครับเดี๋ยวตักไก่ให้ลุงก่อน
ลุงไปไหนมาจ๊ะโอ้ถืออีโต้ใหญ่มาด้วยอีโต้นี่ไม่ทำอะไรอ่ะลุงเอาไว้จับคอหมาที่ไหนอ่ะ
คอไก่นะครับ
จับคอไก่
จับคอไก่ลุงกินไก่ก่อนครับลุงกินไก่ก่อน
โอ้ยวันนี้เนี่ยวันนี้พวกเราทำอะไรพี่โต้งไก่
ไก่
ต้มยอดมะขามอ่อน
ครับผม
ร้อยจังนี่ลุงต้นกินก้นมาตึ้งกิน
นี่ครับลุงครับเชิญครับ
ลุงเอาข้าวไหมเอาข้าวได้ไหม ไม่กลับไม่กินข้าวลุงกินแต่ไก่ไก่นี่ร้อยจังลุงก็เลี้ยงเนี้ยพอดีเลย
ข้าว อร่อย เป็นไงครับ
อร่อยอร่อย
อร่อย ไอ้ทำไมเนี่ย
I love you <laughs> ร้อยนะลุงนะไก่เดี๋ยวสดได้ที นี่กินไก่นี่ให้ค่ายผ่อน
อืม
ยังไงวันนี้ไก่ต้มมะขามของเราก็เรียบร้อยผ่านบริบูรณ์ไปด้วยดีนะคะยังไงก็ร้อยนะพี่เติงนะวันนี้นะไก่นี่กินร้อยมากเลย
อร่อยครับ อร่อยมากอร่อยไหมลุงอร่อย
ร้อยลุงว่าร้อยจังหู้เลย
เราก็ฝากด้วยครับ
ฝากรายการช่วงของกิน-กัน-กวนด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ครับวันนี้เราขอลาไปก่อน
ค่ะ
พบกันใหม่เทปหน้า แล้วจะกินอะไรเข้ามาคุยกันอีกที
ได้ค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์อัดกิ้ง บ๊ายบายค่ะ ไปไหนอะลุงเจ้าของไก่ โอ๊ยตายพี่จอดไม่เก็บ behind the scene พี่จอดยังไม่เก็บ behind the scene ไม่ก็คัดแล้ว อยากลอยด้วยใช่ไหมอยากลอยด้วย แล้วพี่ต้องตักข้าวให้น้องกับเอแล้วน้องกินเม็ดไหมนี่ น้องกินคิดว่าน้องกินเม็ดไหม กินข้าวแต่กินยาต่อนะเรา
อร่อยอย่างนี้
กลับบ้าน เอาไปพี่ต้องกินท่านแล้วกลับบ้านรับบ้านรับบ้านลุงป้าโตก่อนนะเก็บกัน เก็บกันคนอะไรเก็บกันเจ้าก้อง <laughs> กลับบ้านแล้ว
กินไก่แล้วเก็บไก่ด้วย
กลับบ้านกลับบ้านเอาอีปลาเอาอีโต้กลับบ้านกันไหม พี่โต้งบอกว่าน้องกันไปเปิดรถเปิดแอร์รอพี่
ไปเปิดแอร์รอเลยไหม
ให้น้องไปเปิดแอร์รอเลย แอร์น้องเย็นพี่ไม่ต้องห่วงแอร์น้องเย็นมาก